ตอนนี้เห็นว่าน้ำมามากเหลือเกิน มั่นใจไหมครับว่าจะไม่ท่วมเหมือนปี 54
เราเนี่ยนะครับเป็นคนที่อยู่ในประเทศไทย เรามีความเคารพศรัทธาในองค์เทพผีหาซาตาน เราไม่ถามนักวิทยาศาสตร์หรอกครับ เราจะต้องไปถามผีหาซาตานก่อนว่าน้ำจะท่วมไหม ทีนี้บรรดาร่างทรง adventure ทั้งหลายแม่งก็เงียบกันหมดว่าน้ำจะท่วมไม่ท่วมทีนี้ก็เราไปดูในบันทึกที่มีหาได้ทางอินเทอร์เน็ตก็จะเจอคำพยากรณ์ของหลวงปู่ศิลา ที่บอกว่าปี 67ไม่ใช่ 67 74 74 น้ำจะท่วมกรุงเทพ ทีนี้คำพยากรณ์ตัวนี้เนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์เข้ามาเฉลย เป็นผอ.ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยวันนั้นเนี่ยทางไทย PBS ไปสัมภาษณ์มาออกรายการ เขาเปิดหัวมาเลยว่าก่อนซุปเปอร์ไต้ฝุ่นยางิจะเข้าไทยโอกาสท่วมน้อยกว่า 10% ก่อนซุปเปอร์ไต้ฝุ่นยางิเข้านะ แล้วเขาให้แง่คิดอย่างนี้ว่าซุปเปอร์ไต้ฝุ่น1ลูกเนี่ยเท่ากับพายุปกติ5ลูก เพราะงั้นเนี่ยสถานการณ์น้ำเนี่ยมีโอกาสที่จะท่วม อยู่ที่ว่าฝนจะตกต้นเขื่อนหรือหลังเขื่อนเขาบอกถ้าฝนตกหลังเขื่อนสัก 70% เนี่ยก็เอาไม่อยู่แล้ว อันนี้คือวิทยาศาสตร์นะ
มีคนเขาบอกว่าน้ำนี่ชอบนายกหญิง นายกหญิงทีไรมาทีไรน้ำมามากทุกทีเลย
เวลาเราถามว่าดวงนาลีขี่ม้าขาวมาช่วยประเทศชาติ นี่ไงนาลีขี่ม้าขาว ไม่ต้องม้าละขี่เรือละมา กูเห็นเพื่อไทยนี่มาทีไรนี่ขี่เรือตลอดเลย นายกหญิงนี่ชอบขี่เรือนะประเทศไทยไม่รู้ทำไมม้าเนี่ยมันขี่ไม่น่าขี่หรอกขี่เรือ อยากจะให้เขียนคำพยากรณ์ใหม่นะนาลีขี่เรือขาวก็ได้ ม้าแม่งลุยน้ำไม่ได้ว่ะ
ครม.สืบสันดานเอาไป
ไอ้ครม.สืบสันดานเนี่ยเรา
แซะการเมืองหน่อย
ถามว่าครม.อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรตั้งมาเราเห็นประเด็นอะไรไหมประเด็นที่เราเห็นก็คือ เราเห็นคนรุ่นใหม่ว่ะเฮ้ย คนอื่นเนี่ยเขาจะมองว่าแพทองธารเนี่ยเขาประสบการณ์น้อยอายุน้อยแล้วก็มีเงาบารมีของพ่อตัวเองก็คือคุณทักษิณครอบครองอยู่เนี่ยนี่เป็นประเด็นที่คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะเนี่ยไปยื่นถอดถอนนายกเลยนะคือเรามองในมุมว่าเราได้คนรุ่นใหม่ที่อายุน้อยเวลาเขาตัดสินใจเนี่ยเขาอาจจะใช้เหตุผลทางธุรกิจน้อยกว่า อารมณ์ก็ได้การที่ใช้อารมณ์ตัดสินเนี่ยแปลว่ามันจะรู้สึกคำว่า ศีลธรรมเนี่ย คำว่าถูกผิด เชื่อว่าอุ๊งอิ๊งต้องมีการทะเลาะกับพ่อเถียงกับพ่อในการบริหารบ้างแหละ
อืม
ลูกทุกบ้านไม่มีใครหรอกเชื่อฟังพ่อเป็น 100% ลูกไม่ใช่ ทหาร
อืม
ไม่ใช่ทหารเกณฑ์สั่งซ้ายหันขวาหันแต่ว่ารอบนี้ด้วยแรงบีบบังคับจากรอบด้านเนี่ยมันอาจจะทำให้อุ๊งอิ๊งก็ไม่กล้าแสดงความสามารถตัวเองออกมา
อืม
ต้องไปใช้บารมีของคุณพ่อตัวเองสู้กับรอบข้างเพราะว่า ช่วงนี้เรามีพรรคฝ่ายแค้นอยู่
อืม
ไม่ใช่ค้านนะแค้นเลยเพราะถีบหัวเขาแล้วทำพรรคเขาแตกออกเป็น2พรรคก็คือพรรคของพปชร.ของพลเอกประวิตรอ่ะ
ลุงป้อม
ของลุงป้อมอ่ะแล้วการที่คุณทักษิณกลับมารอบนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า กลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองเก่าๆที่ตอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจชั้น14เงียบนะ
อืม
คุณสังเกตนะตอนคุณทักษิณไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลชั้น14เงียบกันหมด พอออกมาบริหารประเทศก็ออกมาเย้ยว ถ้าเรามีสติปัญญาคิดได้เราก็จะรู้ว่า อันไหนว่าผลประโยชน์ประเทศชาติเกมการเมืองทั้งนั้น
อืม
ถ้ามึงจะทำเพื่อประโยชน์ประเทศชาติจริงมึงบอกว่าทักษิณไม่เท่าระบบกระบวนการยุติธรรม ต้องรวมตัวกันไปตั้งแต่ชั้น14แล้ว
อุ้ยทำไมผมนึกถึงคุณ วีรบุรุษนาแกเลย ที่พอเขาไม่ได้มาร่วมครม.แล้วเขาออกมาเขาก็บอกว่า ผมมีข้อมูลชั้น14นะ ทำไมไม่ออกมาตั้งแต่แรก
นี่เป็นประเด็นเหมือนกันของคุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทจะแฉ ผมเนี่ยนั่งตามดูข่าวนะไอตอนบอกจะแฉ ผมนั่งดูไว้อย่างนี้ วันนี้จะแฉ พอนั่งปุ๊บแถลงที่พรรคเสรีรวมไทยนั่งปุ๊บ ผมจะไม่พูดถึงอาการป่วยคุณทักษิณ อ้าว จะแฉแต่ก็ยังมีกั๊กไอ้แฉแบบกั๊กนี่มัน เหมือนเป็นการต่อรองอ่ะเหมือนเอาสื่อมวลชนมาต่อรอง แล้วยิ่งพอพลเอกประวิตรเนี่ยผิดหวัง เราจะเห็นว่าแหล่งข่าวที่สัมภาษณ์สื่อแต่ละช่อง พุ่งเป้าไปที่การบัฟใส่แพทองธารชินวัตรทั้งนั้นว่าอยู่ได้ไม่นานอยู่ได้ไม่นาน เป็นบัฟจากฝั่งบ้านป่าลอยต่อเราจะเห็นว่าตอนนี้มันมีสงครามข่าวสารแล้วถ้าประชาชนแยกแยะกันไม่ออกก็จะเชื่อตามที่นักวิเคราะห์ออกมาพูดกัน ว่าทางฝั่งเพื่อไทยอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้จริงๆแล้วอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เขาสร้างมาให้เราตื่นตระหนกซึ่งก็ถือว่าดีอุ๊งอิ๊งกับไม่จิตตกนะขนาดโดนบัฟขนาดนี้
อืม